เรารู้สึกว่ามันมาไวมากๆเลย อารมณ์เหมือนได้ขับเครื่อง 6 สูบสมัยก่อนเลยอะคันนี้เนี่ยมีเกียร์ 9 เกียร์เลยนะ โอ้โห สับเกียร์ไวมากๆเลย ถือว่าเป็น single clutch นะที่แบบขับสนุกจริงๆอันนี้ยอมรับเลย แล้วก็ตัว torque เขาเนี่ยไวมากเลยนะครับสินขับบนถนนแล้วเนี่ยโอ้โหประทับใจมากอัตราเร่งตอนต้นก็ทำได้ดีมากๆนะครับ feeling ของตัวพวงมาลัยเนี่ยพอเรามาขับบนถนนแล้วสินรู้สึกว่าเขา setting พวงมาลัยมาแบบเบาจนรู้สึกว่าบางทีมันเบาไปไหมเนี่ยน้ำหนักมันแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าการกระชับหรือว่าเวลาเราเข้าโค้งเราต้องมุดนะครับแบบหักเลี้ยวฉับพลันหรืออะไรแบบนี้เนี่ยพวงมาลัยตัวนี้ก็ถือว่าทำอัตราทดได้ดีนะครับเซ็ตช่วงล่างมาได้แบบสปอร์ตนะคันนี้เนี่ยมีเทคโนโลยี Mild Hybrid ด้วยซึ่งเป็น Mild Hybrid เป็นระบบใหม่เลยนะครับในตลาดทั้งหมดนะครับภายในของตัวรถเนี่ยจุดเด่นเลยเนี่ยคือ MBUX Super Screen เพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยให้มาถึง 3 หน้าจอนะครับแล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับ 14 นิ้ว Space ภายในตัวรถเนี่ยก็ถือว่า manage พื้นที่มาได้ดีนะสินไปลองนั่งเบาะหลังดูแล้วเนี่ยสินรู้สึกว่าเบาะหลังเนี่ย headroom legroom ต่างๆเนี่ยให้ space มาเยอะมาก space เขาให้มาดีมากๆนะ